สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอตั้งหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม เดี๋ยวให้พี่ไพ่บอกกันนะคะว่าคนที่นิ่งเงียบกันไปอ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม หรือว่าเขาจะหายไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะคะว่าจะให้คำตอบเป็นอย่างไร สองเหรียญค่ะ ตอนนี้นะคะตัวเขาเองอ่ะกำลังคิดวนเวียนไปมาเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคิดอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจนะคะ คิดวนเวียนไปมาแล้วก็อยากวนเวียนกลับมา แต่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ใบต่อมานะคะ ไพ่เอ่อ Queen of Coin นะคะ คนคนนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วนะคะ หลังจากที่คุณกับเขาอะต่างคนต่างอยู่อะ เขาก็รู้สึกรู้ทันทีเลยว่าคุณมีค่าสำหรับใจเขามากที่สุดนะ ไพ่ต่อมาหนึ่งดาบนะคะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยสื่อสารนะคะ ไพ่หนึ่งดาบหมายถึงการติดต่อสื่อสารนะคะ ชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้จะติดต่อกลับมา แม่หมอให้อยู่ภายในเร็วที่สุดหนึ่งสัปดาห์ นานที่สุดหนึ่งเดือนนะคะ คนคนนี้ก็จะตัดสินใจได้นะคะ จากช่วงแรกที่ยังคิดวนเวียนไปมาอยู่ ไพ่ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ ที่เขายังไม่ได้ตัดสินใจกลับมาในช่วงนี้ก็เพราะว่าติดอยู่ที่อีโก้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่หน้าที่การงานดี มีคนเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า เอ่อ มี power ในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เขาอะไม่ชอบง้อใครนะคะ ก็เลยอาจจะติดอยู่ตรงอีโก้เขานะคะ ใบต่อมานะคะ หกเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้ในอดีตอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทให้กับเขา แต่เขาไม่ได้ทุ่มเทให้กับคุณกลับ ให้และรับไม่เท่าเทียมกันนะคะ เขาอะคิดถึงความใจดีของคุณนะคะ อยากกลับมาให้กับคุณบ้างแล้วนะคะ ใบต่อมานะคะ อัศวินถือไม้เท้ายังไงก็กลับมาแน่นอนนะคะ ส่วนมากเป็นพลังงานของความรวดเร็วนะคะ ถ้าอัศวินถือไม้เท้าอ่ะก็อาจจะหมายถึงคนไกลนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เขาวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือกลับมาในความสัมพันธ์แบบรวดเร็วนะคะ หนึ่งเดือนถึงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ เอ้ย หนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ